ไปอีกหนึ่งข่าวดี
ค่ะ
ไปอีกหนึ่งข่าวดีปรากฏว่า
นั่นคือ
อียู เสียงแตก
ค่ะ
ทราบใช่ไหมครับ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน
อืม
เป้าประสงค์ธงในการเคลื่อนเกมระหว่างประเทศและในการจะยันกับปูตินเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งเขาต้องการที่จะรีบเข้าไปเป็นสมาชิกของ EU
ใช่
ขณะเดียวกันเขาก็ประสงค์ที่จะรีบแทรกตัวเข้าไปเป็นสมาชิกของ NATO
ค่ะ
EU นั้นเป็นการรวมกลุ่มโดยมีวัตถุประสงค์ทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
NATO เป็นการรวมกลุ่มกันโดยมีวัตถุประสงค์ทางการทหาร
อืม
และในกลุ่ม NATO เนี่ยก็มีสหรัฐมาร่วมอยู่ใน NATO
ใช่ค่ะ พี่ใหญ่
ดังนั้นการแทรกก็เป็นส่วนหนึ่งของ EU มันส่งสัญญาณในเชิงสัญลักษณ์ ไปที่ปูตินบางระดับนะ
อืม
และถ้ายิ่งได้เป็นสมาชิกของ NATO ด้วยมันเป็นการันตีเพราะ NATO เขามีพันธกรณีระหว่างกัน
ค่ะ ของชาติสมาชิก
ชาติสมาชิกถ้าถูกรุกรานเขาจะช่วยกันรบ
เขาจะดูแลปกป้องใช่
เขาจะช่วยกันรบ
ถูกต้อง เขาจะช่วยไง ดูแลปกป้อง
ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของ NATO สามารถ
ยื่นมือเข้าไป
ส่งกำลัง ส่งอาวุธเข้าไปในยูเครนได้เต็มรูปแบบ
รวมทั้งส่งทหารเข้าไปช่วยรบได้ด้วย
แต่คราวนี้ฟังมาว่า
ไม่ใช่แค่อาวุธ
คำขอเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ EU ของยูเครนเนี่ย
โอ้โหเสียงแตก
ทางฝั่ง EU เสียงเขาแตกนะ
ใช่ค่ะ
มีคนคัดค้านนะ
โดยเฉพาะเยอรมนีกับเนเธอร์แลนด์
เยอรมันกับเนเธอร์แลนด์
ใช่ ออกตัวชัดเจนมากนะคะสงวนท่าทีเลยคัดค้านนะคะ
ว่า
เรียกร้องในเรื่องนี้ค่ะ ก็ขอให้มีการพิจารณาทบทวนยังไม่เห็นด้วยในการณขณะนี้
ครับเข้าใจว่าทางเยอรมันกับเนเธอร์แลนด์ เขาติดชึ่งเขาขอให้ระดับบริหารคือฝ่ายบริหารของ EU เนี่ย
ใช่ค่ะ
รับเรื่องไปสังเคราะห์เที่ยวหนึ่งก่อน
ใช่ค่ะ ให้ไปพิจารณาก่อนนะคะ ไปดูความคิดเห็นความพร้อมของยูเครนกระบวนการต่างๆให้เรียบร้อยก่อน ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจ
สังเกตไหมครับก่อนหน้านี้เยอรมัน เขามีท่าทีที่แข็งแรงมาก
ค่ะ
ประกาศส่งอาวุธไปช่วยรบที่ยูเครน
ค่ะ
ครั้งแรกเขาก็นึกว่าเยอรมันยุคใหม่ปรับนโยบายการต่างประเทศ และแนวโน้มจะไปบวกกับอังกฤษไปบวกกับสหรัฐ ปรากฏว่าท่าทีล่าสุดในเรื่องการเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ EU มันก็บอกอยู่ในยะอยู่เหมือนกันว่าเยอรมันก็กลัวการเข้าสู่สงคราม
ถูกต้อง ถ้าประเมินจากตรงนี้
และเยอรมันก็ตระหนักว่าการรีบรับยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของแม้กระทั่งแค่ระดับ EU ก็แล้วกัน มันเหมือนเป็นการยิ่งท้าทายปูตินให้บ้าเลือดหนักขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ จึงคัดค้านแล้วก็ไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นให้ชะลอก็พยายามหาจังหวะต่างๆในการติดชึ่งออกไป
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูท่าทีนะคะ เสียงแตกแบบนี้นะคะ ดูแนวโน้มน่าจะไปต่อได้ยากค่ะ
นะโอเค
หลายคนอาจจะคิดว่าไปต่อได้ง่ายก่อนหน้านี้จากยื่นใบสมัครมาแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ
ถือเป็นข่าวดีนะถือเป็นข่าวดี
ค่ะ
ถือเป็นข่าวดียิ่งตอกย้ำว่า หลายชาติในยุโรปไม่พร้อมที่จะเข้าสู่สถานการณ์สงคราม
ค่ะ
ไม่พร้อมที่จะ รบกับปูติน
แน่นอน
ดังนั้นอาการและหลังมัน แสดงให้เห็นเป็นระยะระยะนะ ย้อนกลับไปที่ แบ็คลิสต์ของรัสเซียสักนิดหนึ่งไหมครับ
ที่ประกาศกันออกมาแล้ว หลายชาติที่เราได้ประกาศไปนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการประกาศท้ารบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวทวนอีกทีนะฮะทวนอีกทีนะฮะ ย้อนกลับไปดูรายชื่อประเทศที่รัสเซียประกาศว่านี่คือศัตรูของรัสเซียประกอบด้วย 1 สหรัฐ 2 อังกฤษ 3 สวิส 4 ไอซ์แลนด์ 5 แคนาดา 6 ยูเครน 7 อัลบาเนีย 8 ลิกเทนสไตน์ 9 สหภาพยุโรป 10 มอนเตเนโกร 11 อันดอร์รา 12 แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะโมนาโกค่ะ
โมนาโก
12 ค่ะ
แล้วก็โมนาโก
ค่ะ
13 นอร์เวย์
นอร์เวย์
14 เยอรมันญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
15 ไมโครนีเซีย 16 ไต้หวัน 17 ซานมาริโน 18 เกาหลีใต้
19 นิวซีแลนด์
19 นิวซีแลนด์ 20 นอร์ทมาซิโดเนีย 21 แล้วใช่ไหมฮะ
21 ออสเตรเลียและ 22 ณ ตอนนี้คือสิงคโปร์อาเซียนของเรา
ตั้งข้อสังเกตนะ มีหนึ่งชาติในอาเซียนที่รัสเซียขึ้นบัญชีหนังหมาเลยนี่คือชาติศัตรูของเรา
ค่ะ ค่ะ
คือสิงคโปร์
สิงคโปร์
ทำให้เรามีคำถามอยู่ในใจเยอะ
ถามว่า
ปกติสิงคโปร์เนี่ยรู้หลบเป็น
เขาจะสงวนท่าทีอ่ะใช่ไหม
ปีกรู้หลีกเป็นหางนะคือการทูตการเมืองระหว่างประเทศของสิงคโปร์เนี่ยเขาเหยียบเรือหลายแคม
ไม่ธรรมดา ใช่
แล้วเขาติดชึ่งเก่งมากเขาพลิกไปพลิกมาแผลบไปแผลบมา
อยู่ได้หมด
แต่การที่รัสเซียประกาศแบ็คลิสต์สิงคโปร์เนี่ยมันมีนัยยะ
นัยยะว่า
แสดงว่าสิงคโปร์จะต้องไปแสดงท่าทีอะไรหรือไปทำอะไรบางอย่างที่ทำให้มีความรู้สึกว่าไม่คบไม่ได้ขึ้นบัญชีหนังหมาเป็นชาติศัตรูเลย
ถือเป็นศัตรู
โอ้น่าสนใจนะสิงคโปร์
ถือว่าไม่เป็นมิตรก็คือเป็นศัตรู
ใช่ป่ะ
เขาไปทำอะไรเนี่ยรัสเซียเดี๋ยวต้องไปสืบคนต่อไอ้สิงคโปร์ไปทำอะไร
ไม่รู้สิ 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 ไม่รู้สิ
ให้รัสเซียคิดเช่นนั้น
ในอาเซียน ตอนที่ สมัชชาสหประชาชาติเข้าประชุม ในวาระว่าด้วยเรื่องของการประณามรัสเซีย
ค่ะ
ปรากฏว่าแตกเป็น3กลุ่ม
อืม
ลงมติร่วมประณามรัสเซีย ลงมติคัดค้านการประณามรัสเซีย
อืม
และ งดออกเสียง
ค่ะ
ปรากฏว่าครั้งนั้นวันนั้นน่าจะเป็นวันที่1 มีนาถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
ในอาเซียน แตกเละเทะเป็น 2กลุ่ม
อืม ค่ะ
กลุ่มหนึ่งก็ร่วมประณามกับรัสเซียไปด้วย
ใช่ค่ะเห็นด้วย
ไอ้กลุ่มที่ร่วมประณามก็จะมีประเทศไทย
มีเราด้วย
ทีนี้ชาติอาเซียนบางชาติก็ฉีกออกมางดออกเสียง
จีนยังงดออกเสียงอ่ะ
จีนงดออกเสียงมีบทที่เขาจะต้องเล่นมันซับซ้อนมันลึกซึ้งมาก
ค่ะ
แต่ในอาเซียนที่งดออกเสียงเวียดนาม
เวียดนาม
ลาว ทีนี้คำถามก็คือทำไมเวียดนามงดออกเสียงทำไมเวียดนามไม่เดินตามสหรัฐทั้งที่ วันนี้นะโดยการเดินเกมของเวียดนามเนี่ย เขาวางเจ็บปวดในอดีตคือเขาแยก เป็นเรื่องๆเป็น และเขาแยกได้และเขาแยกเก่งเขาแยกความเจ็บปวดในอดีตพันเนื่องมาจากสหรัฐไว้ข้างๆแต่ตรงหน้าคือผลประโยชน์ของชาติวันนี้ เขาเดินเกมจนกระทั่งเขากลายเป็นลูกชายสุดที่เลิฟ
ของอเมริกัน
ของอเมริกาอเมริกานี่
ในวันนี้
ให้เวียดนามทุกอย่าง ให้เวียดนามอยากได้อะไรอ่ะ
จัดให้
จัดให้นี่คือประเด็นนี่คือปัจจัยที่จะทำให้เวียดนามเนี่ยสามารถก้าวกระโดดทางเศรษฐกิจและจะแซงประเทศไทย
โดยเฉพาะทางเศรษฐกิจ ต้องจับตาจริงเวียดนามต้องบอกเลยนะคะนับจากนี้นะคะประมาทไม่ได้จริงแซงเราง่ายๆเลย
เพราะ background เป็นอย่างนี้ทุกคนก็คาดคิดมาตั้งแต่แรกว่าเฮ้ย
เวียดนามยังไงต้องอยู่ข้างอเมริกา
ถ้าเช่นนั้นเนี่ยเวียดนามเนี่ยต้องเดินตามสหรัฐ
เพราะใครๆก็รู้ลูกรัก
ต้องร่วมประณาม ปรากฏว่าเวียดนามเล่นบท
งดออกเสียง
งดออกเสียงเฉยเลย ขณะที่ประเทศไทยต้องยืนระยะ ให้ดีๆประเทศไทยไปร่วมประณามกับเขาด้วย
เราออกตัวชัดเจนไง ท่าทีเราชัดเจนไง
ปกป้องระเบียบโลก
<laughs> ปกป้องระเบียบโลกใช่คือคำนี้
เราเคยย้ำหลายครั้งนะโลกใบนี้มันไม่มีกฎหรอกมันมีแต่เกม ไอ้กฎเนี่ยเป็นข้ออ้าง
ให้เป็นไปตามเกม
ทั้งหมดนั้นมันคือเก
ของชาติมหาอำนาจ
มผลประโยชน์ ถ้าบ้าบอคอแตก กับการปกป้องระเบียบโลกในบางสถานการณ์ มันก็เท่ากับหลุดเข้าไปอยู่ในเกมของมหาอำนาจบางขั้ว
ค่ะ
ดีไหม ไม่ดี
รอลุ้นรอดูแล้วกัน 10 มีนาคมจะมีสัญญาณบวกหรือเปล่านะคะถ้ามีการตั้งโต๊ะเปิดเจรจากันได้เราก็ได้แต่จุดธูปอย่างเดียวค่ะ